สวัสดีค่ะสาวๆ ตอนนี้ใหม่แล้วก็ประธานติ๊บนะคะ อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซีรีส์วัน ซึ่งเป็นหนึ่งใน top ห้า ของบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปจำกัดนะคะ ประธานติ๊บคะว่าแต่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกล่องนี้เนี่ยจะช่วยสาวๆในเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะชื่อว่าซีรีส์วันนะคะเป็นตัวที่นะคะช่วยเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันของเรานะคะให้สุขภาพแข็งแรงนะคะและแถมนะคะมีผิวสวยสดใสด้วยค่ะมันเป็นนวัตกรรมล้ำยุคนะคะเป็นนาโนสองชั้นค่ะชั้นที่หนึ่งนะคะคือทันทีที่เราดื่มนะคะภายในสามนาทีเองนะคะยายไหมนะคะจะดูดซึมนะคะสู่กระแสเลือดเราทันทีเลยนะคะ
ค่ะ ว้าว แค่สามนาทีค่ะ
ชั้นที่สองนี้นะคะเป็นยังไงชั้นที่สองนี้นะคะในหนึ่งแก้วนะคะหรือหนึ่งซองนี้นะคะที่อยู่ในนี้นะคะหนึ่งซองนี้นะคะ หนึ่งซองนี้นะคะ เท่ากับผลไม้ร่วมหกสิบชนิดอยู่ในนี้เลยนะคะ
อืม
หนึ่งแก้วที่เราดื่มไปหนึ่งซองนะคะเท่ากับได้ดื่มน้ำผลไม้หกสิบชนิดเลยค่ะจะเข้มข้นมากนะคะ
อืม ค่ะและที่สำคัญสาวๆค่ะ ถ้าเราพลิกดูด้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญ แล้วก็มีส่วนประกอบที่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซีรีส์วันด้วยนะคะ
ไฮไลท์สำคัญของเราวันนี้นะคะหลักๆเลยนะคะก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่าราสเบอร์รี่นะคะสีดำสายพันธุ์เกาหลีนะคะจริงๆแล้วนะคะตัวนี้นะจะเป็นที่โด่งดังมากในประเทศเกาหลีนะคะมันเป็นความลับของชาวเกาหลีเลยทีเดียวนะคะยายไหมืค่ะ
อ ม
เป็นความลับของเขายังไงคะคือตัวนี้นะคะทันทีเราดื่มอะค่ะสามารถนะคะขับล้างสารพิษออกจากกระแสเลือดได้เลยค่ะทันทีนะคะแล้วผู้คนชาวเกาหลีนะคะเขาจะมีความความเครียดสูงนะคะเขาเป็นคนที่สตริกนะคะในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตของเขาค่ะแล้วเขาก็สังเกตว่าชีวิตเขานะ
ค่ะ ว้าว ค่ะ ค่ะ
ทานอาหารอะไรปิ้งย่างสูบบุหรี่นะคะดื่มแอลกอฮอล์นะคะซึ่งตรงนี้นะคะทำให้สุขภาพเขาจริงๆควรจะแย่ลงนะแต่รู้ไหมคะว่าทันทีที่เขามีความเครียดหรือทานปิ้งย่างเนี่ย
ค่ะ อือหือ ค่ะ
เขาก็ทานตัวราสเบอร์รี่นะคะดีท็อกซ์นะคะสารพิษออกจากกระแสเลือดของเขานะคะฉะนั้นสังเกตนะคะว่าคนเกาหลีนะคะจะไม่ค่อยป่วยนะคะเป็นโรคเสื่อมเลยนะคะจะมีโรงพยาบาลไว้นะแต่ถ้าเราจะเห็นนะคะที่นู่นนะคะไว้สำหรับผ่าตัดนะเขาไม่มีนะคะโรคเบาหวานภูมิแพ้นะคะหรือมะเร็งค่ะ
ค่ะ อือหือ โอ
มีแต่บ้านเรานี้นะคะ
้ ค่ะ
ที่ป่วยกันเยอะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะเป็นโชคดีนะคะของสมาชิกชาว Umeplus Group ค่ะนะคะที่มีนะคะสารอาหารที่ชื่อว่าราสเบอร์รี่สีดำสายพันธุ์เกาหลีนะคะมาช่วยนะคะดีท็อกสารพิษออกจากร่างกายของเรากันค่ะสุขภาพดีกันทุกๆคนนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะจุดเด่นของเจ้าซีรีส์วันนี้นะคะก็คือนะคะเพิ่มสารสกัดที่ชื่อว่าทับทิมจากสเปนค่ะทับทิมนี้นะคะเป็นทับทิมที่ปลูกในทะเลทรายนะคะทะเลทรายนะคะเราใช้น้ำทะเลในการลดต้นทับทิมนี้นะคะต้นทับทิมนี้นะคะทันทีที่ถูกนะคะน้ำทะเลทรายลดเขาจะเกิดความรู้สึกนะคะตึงเครียดกดดันนะคะแต่เขาก็ยังมีชีวิตและมีผลผลิตที่ออกมาสวยงามนะคะฉะนั้นค่ะผลเขาเรียกว่าผลผลิตจากเมล็ดทับทิมนี้นะคะจะช่วยให้เราผิวขาวใส
ค่ะ
นะคะอย่างเห็นได้ชัดในเวลาอันรวดเร็วเหมือนกันนะคะฉะนั้นทันทีเราดื่มซีรีส์วันค่ะจะเห็นได้นะคะว่าคนที่ดื่มซีรีส์วันนะคะภายในแก้วแรกก็สัมผัสได้เลยค่ะว่าผิวเรานะคะเป็นออร่าขาวกระจ่างใสในแก้วแรกเลยค่ะ
ถ้าอยากสุขภาพดีผิวสวยมีออร่ารับประทานเพียงแค่หนึ่งซองหนึ่งแก้วต่อหนึ่งวันเท่านั้นค่ะ